ฝ่ายของ ตาอ็อง เช่นของบ้านโนนจิก เป็นสีที่ย้อมจาก ตมจากครั่งยางไม้ต่างๆนะครับ เป็นสีธรรมชาติ มีชื่อเสียงสร้างชื่อเสียงให้แก่ตำบลตาอ็อง แต่ละคนครับแต่งชุดมาสวยงามมา เตรียมให้กรรมการประเมินตรวจตัดสินในวันนี้ครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก
กับหมู่บ้านชุมชนนะครับวันนี้ผมสมชัยบุญนะ นายอำเภอเมืองสุรินทร์ในฐานะ ประธานของการกลั่นกรองและติดตามการทำงานของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมือง ต้องขอต้อนรับ ท่านคณะ กรรมการทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับ อำเภอเมืองของเรามีคำขวัญว่า อำเภอเมืองสุรินทร์ถิ่นจักสานอุทยานพนมสวายรวมใจหลักเมืองหรือเรื่องผ้าไหมหย่อนใจห้วยเสนงคืนเครงกันตรึมดีไหว้พระชีหลวงปู่ดุลซึ่งทุกคำขวัญนั้นล้วนเป็นสิ่งดีงาม เป็นศูนย์รวมใจของพวกเราชาวอำเภอเมืองทั้งหมดครับสตรีให้เป็นพลังทางสังคมที่เข้มแข็งและสามารถที่จะนำพาสร้างสังคมสร้างความเสมอภาคอย่างสร้างสรรค์และอยู่สันติสุขสามารถที่จะเคียงบ่าเคียง
การ สารสนเทศและการพัฒนาชุมชนค่ะ ท่านผอ.ชุติมาบุญประเสริฐกิจค่ะ ท่านถัดไปนะคะ ท่านพัฒนาการอำเภอขวาวสินนรินทร์นะคะ นางสาวลาภาสุขสมานค่ะ ท่านต่อไปนะคะ ท่านพัฒนาการอำเภอจอมพระ นายสุนันท์ถึงฉลาดค่ะ ต่อมานะคะ ท่านพัฒนาการอำเภอปราสาทค่ะ นายเชี่ยวชิดสวดธรรมกิจค่ะ และคณะกรรมการอีกท่านหนึ่งนะคะ ก็คือท่านพัฒนาการอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ นางสุขใจจินดาพลค่ะ และดิฉันนางสาวลภรดาอุสวยค่ะ ตำแหน่งนักวิชาการเงินและบัญชี
งานกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะ ท่านคณะอนุกรรมการทุกท่าน คณะทำงานขับเคลื่อน แล้วก็กลุ่มอาชีพสตรีที่ได้รับเงินของกองทุนไปใช้นะคะ ระดับจังหวัดอยู่ที่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดนะคะ ซึ่งดูแลอยู่ในการดำเนินงานนะคะ เราก็จะมีเรื่องกลไกขับเคลื่อนในการทำงานเป็นระดับมา ก็คือระดับจังหวัดเนี่ยจะมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์นะคะเป็นประธานเป็นหัวหน้าคณะอนุระดับจังหวัดแล้วก็จะมีท่านพนักงานจังหวัดนะคะเป็นเลขามีสำนักงานอยู่ที่สำนักงาน
นะคะคณะกรรมการกลั่นกรองและติดตามการดำเนินงานกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีอำเภอเมืองนะคะอำเภอเมืองสุรินทร์เป็นอำเภอที่ใหญ่นะคะแล้วก็ มีกิจกรรมนะคะไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมในส่วนของพัฒนาชุมชนก็มี
คณะทำงานขับเคลื่อนกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนอกเมืองนะคะ วันนี้ดีใจจังเลยค่ะที่ได้นำคณะเข้ามาสู่เวทีนี้นะคะเพราะว่าคนข้างหลังก่อนที่จะมานะคะบอกผู้ใหญ่อย่าให้พูดนะ ไม่พูดจะไม่มีใครพูดนะคะแต่เป็นเราเป็นคนทำงานนะคะแต่ไม่ค่อยออกสื่อ ความเป็นมาของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีตำบลนอกเมืองนะคะ อย่าอย่าถือว่ามาประกวดมาเล่าสู่กันฟังดีกว่าเวทีนี้นะคะจะไปถึงไหนหรือไม่ไปไม่ใช่สาระนะคะอยากให้อยากให้ท่านได้ได้ทราบถึงความลำบากยากเข็ญของพวกเรานะเลยสีชมพูจำได้นะคะไปใครๆก็บอกว่าทำไม
ในเบื้องต้นดิฉันขออนุญาตแนะนำคณะกรรมการกลุ่ม จำนวน สิบเอ็ด ท่านค่ะ ขอบคุณค่ะ ในส่วนความเป็นมาของกลุ่มนะคะ หมู่บ้านโนนจิกหมู่ สิบเอ็ด ตำบลตาอ็อง อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ ประชาชนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพทางด้านเกษตรกรรม คือการปลูกข้าวทำนา การเลี้ยงสัตว์ โคกระบือค่ะ หลังจากเสร็จสิ้นจากภารกิจฤดูการเก็บเกี่ยว พี่น้องบ้านโนนจิก กลุ่มสตรีบ้านโนนจิกก็จะประกอบอาชีพเสริมเพื่อเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน คือการทอผ้าไหม ซึ่งแต่ก่อนการทอผ้าไหม จะเป็นการทอผ้าไหมประเภทมัดหมี่สองตะกอสามตะกอค่ะ
เหมือนเรียนรู้เหมือนนักเรียนนะคะ เราก็ต้องส่งงาน
นายอำเภอสมชัย โยนะครับท่านก็ มาเป็นกำลังใจเพราะท่านก็เป็นประธานอนุกรรมการ กองทุนสตรีของอำเภอเมือง ท่านนายอำเภอ โพเดียมของกลุ่มสตรี
ค่ะ ค่ะ
อบตนอกเมือง
ค่ะหน้าอาจจะไม่ตรงปกนะคะนายสันติที่สุด
ไม่ว่าไส้กรอก
แต่ไม่โอเค นะคะแต่ตอนนี้เรามีพี่เลี้ยงคือท่านบก
อีสาน แหนม
ก็เอกสารก็ไม่เท่าไหร่นะคะ
กับหมูไร้มัน
อันนี้บันทึกการประชุมตั้งแต่สมัย
กับ หมูทุบเนื้อแดดเดียวหมูแดดเดียวนะครับพวกข้าวสารต่างๆ
ที่โนเมนะคะยังรู้ยัง ยังรู้ยัง ที่อยู่ค่ะ นะคะ
ครับหลายอย่างครับนอกเมืองไม่ว่า
สังเกตจากภาพกิจกรรม นะคะยังอยู่
ถนนกินได้จาก
ดอกไม้จงไม้จันทร์ภาพกิจกรรมเยอะแยะเลย
ผักที่ปลูกนะ ของศูนย์เก็บเมล็ดผัก
พอเมื่อวานนะคะเมื่อวานพอรู้ว่าจะมีการประเมิน
ที่ ปลูกถนนกินได้
ก็ถือว่าเป็นการมารวบรวมเอกสารและรวบไว้กล่องนี้เลยก็ได้ค่ะ
เป็นส่วนของ ที่ได้มา ดูพฤติกรรมของ
ขอบคุณค่ะ
บ้านกองตึก
อันนี้ก็คือเกียรติบัตรที่เราได้รับนะคะในนามขององค์กร
อบตนอกเมืองครับ กรรมการที่มาประเมินนะครับดู เออโทษโรสนะครับของผ้าไหมบ้านโนนจิกเป็นผ้าคลุมไหล่สีตะกอ โอ้ดูพรีเซนเตอร์นั่นนะของบ้านโนนจิกตำบลตาอ็องอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับมีหลากหลายลายไม่ว่าลาย แบงคอกโรส
ของมาดามเมียท่านทูตอเมริกาค่ะกับพอเพิ่ม้สุขจากไอโรงเรียนวิทยาลัยช่างทองหลวงของสมเด็จพระเทพค่ะ
โอ โอ้ครับครับ
จะ มาสอนการออกแบบลายการย้อมการ
ท่านท่านเป็นคนไทยเนาะ
จะไม่ค่ะ
มาดามนี่
มาดามเป็นคนฝรั่ง
อ๋อฝรั่งมาสอนไทยเลยเหรอ
อเมริกาฮาวายแต่มาดามจะมีล่าม
อ๋อ อ๋อแกมีล่ามให้
แต่ทางนี้รู้อย่างเดียวว่าฮัลโหลฮัลโหล
เออ นี้จากต้นสบู่เลือดนะครับ
ขอด้วย
สบู่เลือดจะให้สีออกมาเป็นสีเขียว
ขอขอด้วยขอด้วย
สบู่เลือดจะ ต้นสบู่เลือดมาย้อมไหมได้ นอกเมือง นำโดยท่านผู้ใหญ่ไข่ ประธานกลุ่มนะครับ เป็นกลุ่มที่เข้มแข็ง
ค่ะท่านเป็นผู้อำนวยการนะคะโรงพยาบาลรพสตถูกไหมคะ ต่อไปค่ะท่านต่อไปท่านสกลสุภา บัวพาค่ะค่ะท่านเป็นเครือข่ายโอท็อปอำเภอเมืองของเรานะคะท่านต่อไปท่านกิติเนศประภูพินนะคะท่านเป็นอดีตท่านปศุสัตว์อำเภอเมืองสุรินทร์ของเราซึ่งก็เป็นผู้ที่มีความรู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของงานปศุสัตว์ซึ่งเป็นคณะอนุกรรมการของเรานะคะท่านต่อไปนะคะท่าน คุณโยธกานะคะสุยามุนีซึ่งเป็นคณะอนุกรรมการและผู้ช่วยของเรานะคะ